ไปท่านผู้ชมเราไปดูแอดมินหรือคุณแม่ทำอะไรกัน สวัสดีครับแม่ทำอะไรครับ
สวัสดีครับ วันนี้แม่จะปลูกกล้วยลูก
อ๋อปลูกกล้วย เอากล้วยก็มีอยู่แล้วทำไมปลูกอีก
มันเอามาเสริมลูกมันจะได้เป็นได้เยอะๆ เราขยายมาจากแปลงเก่าเราตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้มันน่าจะมันจะตามอายุของมันแล้วเนาะ อันนี้เราก็มาปลูกเสริมไปเรื่อยๆลูก ขยายพันธุ์ไปด้วยได้ขายด้วย
อันนี้กล้วยอะไรครับแม่
อันนี้กล้วยกล้วยน้ำว้าพระเทพลูก
กล้วยน้ำว้าพระเทพ
อันนี้ขุดหลุม
มันต่างจากกล้วยทั่วไปยังไง กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมยังไง
กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยแม่ชอบว่าเขาจะเป็นลูกเล็กๆ ไม่หวานมาก
อืม
แล้วก็ต้นเขาจะเตี้ยลูกเห็นไหมต้นเตี้ยๆเอง ต้นเตี้ยๆอ๋ออุ๊ยแมวออกไม่ได้ <laughs> แม่จะปลูกแล้วนะ ไม่มีอะไรมาก
เราไม่ปูปุ๋ยปูอะไรก่อนเหรอ
ไม่ไม่ครับ ใส่เลยขุดแล้ว ใส่เลยแล้วเราก็บำรุง
ความลึกขุดเท่าไหร่
เอาตามสวนเราเนาะก็คือนี่แหละ
ประมาณ50
50ถึงไหม
50ไม่ถึง
ใหญ่กว่า
30เซน
ต้นกล้วยหน่อยนึง
ปลูกก่อนค่อยมาบำรุง
ให้เขาติดก่อน
ค่อยมาบำรุง
ครับ ให้เขาติดก่อน
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายๆลูกปลูกกล้วยหน้านี้ สู้จริง ๆ ปลูกกล้วยหน้านี้
แล้วหน่อนี่ไปเอามาจากไหนนี่
ก็ขยายมาจากแปลงเก่าเรานี่แหละครับ
เราเอง
หน่อเราเองไม่ต้องซื้อเราซื้อครั้งแรก ซื้อครั้งแรกปลูกแล้วก็ขยาย พรวนให้เป็นหลุมกว้างๆหน่อยนึง
ดูดินดิ เป็นไง
ดินสวยไหม
ดินสวยไหม <laughs> ดินดูดิน
จากที่เราเป็นดินทรายเลยนะ เราก็ค่อยๆปลูกค่อยๆบำรุงมาเรื่อย
ชุ่มน้ำด้วยนะนี่
ดินก้นบ่อ
ๆต้นก้นบ่อ
ไม่ใช่ดินทราย
ปลูกแล้วก็ลดเขาหน่อยนึงพ่อตัดยอดให้หน่อยเดี๋ยว
ไป ต่อไปก็ต้อง
แล้วพ่อจะตัด
ตัดนี้ออกด้วยนะ
ต้นเขาออก
ตัดเพื่ออะไรครับ
ให้เขาเติบโตใหม่
อ๋อแล้วตัดนี่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดออกหมดเลยใช่ไหมความสูงเท่าไหร่ในการตัด
ประมาณสักศอกนึงอะลูกประมาณสักศอกนึง บางคนเขาก็ตัดต่ำกว่านี้นะแต่
เสร็จแล้วก็จะเอาหาปุ๋ยคอกมาโรย อธิบายหน่อยแม่
พ่อก็จะรดน้ำ ให้ชุ่ม สร้างความชุ่มชื่นให้เขาเผื่อเราไม่อยู่ ไป
เสร็จแล้วก็จะหาฟางมาห่มเอา
เดี๋ยวหาฟางมาห่มเอามาหลุมที่สอง พ่อเอามา3หลุมนะเนี่ย3ต้นนะเนี่ย อันนี้ นี่ก็พรวนให้มันลึกๆหน่อยนะลูกแต่เราก็ไม่ได้ปลูกลึกหรอก พรวนให้ มันชุ่ม พ่อตัดได้ไหม
ได้
ให้พ่อตัดก่อน เดี๋ยวมือสังหาร รากเขาก็เอาออกหมดนะลูก
บางทีหน่อกล้วยต้องระวังนี้ด้วยนะ เกิดบางทีถ้าเกิดหน่อกล้วยไม่สมบูรณ์มันจะมีตายพายขึ้นมามันจะเป็นวงสีดำๆอันนี้ไม่มี
ไหนอันนี้มีไหม อันนี้ไม่มีแสดงว่าสะอาดใช่ไหม
ใช่ต้องดูระวังหน่อกล้วยด้วย บางทีเราไปซื้อมาต้องระวังด้วย
ก็จะประมาณนี้ ตั้งเลย แล้วก็หญ้าก็เก็บออกหน่อยมันเป็นหญ้าหวาย เขาจะไปแตกในหลุม เอาสัก
ความลึกมีผลต่อการปลูกไหม
ความลึกเหรอลูกบางคนเขาก็บอกว่าอย่าปลูกลึก บางคนเขาก็บอกว่าปลูกให้กว้าง
บางส่วนต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะลูกอันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย
ๆอ๋อ
มันเก็บน้ำมาเยอะเราก็สามารถเอาไว้ได้นะเนี่ย
อ๋อ เป็นปุ๋ยด้วย
เป็นปุ๋ย
ได้เป็นปุ๋ยได้เลย เพราะปลูกกล้วยหน้าแล้งอ่ะ ตัวนี้มันก็จะ ช่วยได้เยอะเลย เนี่ย จริงๆรองพื้นเยอะยิ่งดีนะ
ไปลองไหมสักหลุม
มา
<laughs>
ดีเลย อีกเทคนิคนึงเดี๋ยวให้แม่ ไปเดี๋ยวพ่อจะ
ก็กดลงสักหน่อย ให้เขาอยู่สักหน่อย ตั้งให้ตรง โอเคเรียบร้อยละปลูกไม่ยาก ปลูกวันละ 3-4 หน่อก็พอ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย หนูลองสักถุงไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> เป็นกำลังใจห่างๆ อ๋อ นี่กำลังรองพื้น
เนี่ยมาลองพ่อลองพื้น
นี่ลองนี้ก็ได้ลูก ง่ายอันนี้ไว้คุมก็ได้คุมโคนก็ได้
อืม
ถ้าเกิดปลูกหน้าแล้งก็ต้องเตรียมน้ำตรงนั้นไว้ให้เขาด้วยแหละ กล้วยมันปลูกง่าย
กล้วยปลูกง่ายนะปลูกแป๊บเดียวเป็นป่าแล้ว
เต็มเลย ดูครับท่านผู้ชม
ก็พอได้ขายอยู่นะ
เพียบเลย
แม่หมอนอ่ะ มาดู เรียบร้อย
จริงๆก็ต้องหันแผลไปทางทิศตะวัน
แผลคืออะไรครับแผล
นี่
เนี่ยทางทิศตะวันตก
ไหนแผล
กล้วยเขาจะออกทางนี้
ใช่
นี่เขาจะงอกทางนี้
ใช่นี่
อาจจะงอกทางนี้ดูแผลเขาอันนี้เขาก็จะงอกไปทางนี้นี่ถ้าแผลอยู่ทางไหน
แผลเขาอยู่ด้านนี้
เครือจะออกฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้าม
เราอยากให้เครือไปทางไหน
อืม
ถ้าเป็นแม่แม่อยากให้เครือไปทางทิศตะวัน ออกเพราะทางทิศตะวันตก แดดเขาร้อนถ้าเขามีลูก
ตรงนี้เขาจะโดนเนี่ยลูกเนี่ย
ไหนนะ
เขาจะโดน
เขาจะโดนแดด
อ๋อ
แดดเผา
เต็มๆเลยลูกเขาอ่ะ
อันนี้เนี่ยที่มันออกทางนี้เพราะว่า อันนี้มันไม่รู้ต้นที่เท่าไหร่แล้วแต่ต้องบอกก่อนนะแม่ว่า เขาจะอยู่ได้แค่ เขาเรียกว่าอะไร ต้นนี้ต้นเดียวที่จะออกเครือแล้วออกทางทิศตรงข้ามกับแผล ต้นอื่นเขาก็จะแทงขึ้นมาตามปกติ
อ๋อ
ต้นนี้แม่จะให้เขาออกทางให้เครือออกทางทิศตะวันออก แม่จะเอาแผลไปทางทิศตะวันตก
ใช่
ทางทิศตะวันตกบ้านเราอยู่ทางนี้
อืม
โอเคแล้วก็
จอบอยู่ใส่
นี่ เอาจอบมา
อันนี้ฝีมือแม่
คอยมาดูลูกนะ <laughs> อีก8 เดือน
ต่อไปจะต้องให้ไอซ์เป็นคนปลูกดูจะได้ลงมือทำเป็นคำตอบ
เสร็จแล้ว
ไว้ก่อน เหยียบแล้วเอาน้ำลด แล้วก็เอาอันนั้นคุม ใบมันคุมลูก ใช่แล้ว
แล้วใช่ครับ
ตอนนี้น้องไอซ์ทำอะไรลูก
กำลังขุดหลุมครับผม
ขุด พรวนด้วยลูก ไม่ต้องเอาต้นมันนั้นออก พรวน ต่อไป
พรวน
ทำหลุมให้มันกว้างๆสักหน่อยนึง ลึกๆ เขาจะได้มี ที่ มีรากให้เขาเดินเนาะ ทำซุยๆสักหน่อย นั่นละ เอาหญ้าขึ้นด้วยลูก มันจะไปเกิดอยู่ข้างล่างครับ อ้าว โอเค เราไม่ใส่ปุ๋ยนะลูกเนาะ
ใช่
ส่วนนี้ไม่ใส่ปุ๋ย ส่วนนี้ไม่ใส่อะไรรองเลย ระวังมันโดนมือนะลูก จับทางรากแล้วฟันเลยลูก
ตรงนี้พอไหม
ฟันฟดเลย
พอไหม
เอาเฉียงเฉียง
นี่เหรอ
ครับ อย่างนั้นเลย นั่นละไป ตัดรากทิ้งหน่อยนิดนึง ดูแผลสิทีนี้เราจะเอาแผลทางไหน เขาเกิดจากต้นแม่ทางไหน
ทางนี้
คือทางนี้ โอเค
เอาไว้ไหน อย่างนี้เหรอ
เอาไปทางทิศตะวันออก
อย่างนี้
เอาเครือไปทางทิศตะวันออก เราจะเอาแผลไปทางไหน
ทางนี้
ครับ โอเค นั่นละ ถม
ทุกคนเรียกลงก่อนสิ
<laughs>
เบียร์
อ้าว ฝีมือหนูพ่อ
เอาเหรอ
ฝีมือหนู อ้าวเฟิบ ต้นนี้ต้องสวยแน่ๆเลยไอ้ ลูกต้องตั้งแต่ ต้นประมาณ2 เมตร ลูกก็จากเครือก็ลากดินเลย
ประมาณ 14 หวีอ่ะ
ลากดินเลย เหยียบลงไป อันนี้เรามีฟางคุมแล้วก็คุมหน่อยนึงนะลูก
มีฟางใช้ฟาง
ใช้ฟางคุม
ถ้าไม่มีฟางก็ใช้ใบไม้
น้ำล่ะ
นี่อยู่นี่ครับ ไหลแล้ว ไหลนี้แล้ว ฟางคุม ฟางเราทำเป็นโดนัทหน่อยลูก ทำเป็นโดนัท อย่าไปคุมโคน อย่าไปคุมชิดโคนมาก ร้อน ทำเป็นรูปโดนัทหน่อยนึง คุมเยอะๆ นะ เพราะว่าอากาศบ้านเราร้อน นี่ เอาไปคุมให้หมดเลย นั่นละ เยี่ยม ลดอีกนิดนึง ว้าว ต้นนี้ อันนี้ต้นของใคร ตั้งชื่อหน่อยไหม ชื่ออะไรดีครับ
บุญรอด
บุญรอด <laughs> ต้นนี้นะ นับจากทางเข้าคือต้นที่สองนะ ชื่อไอ้บุญรอดนะ อันนี้ต้นแรก อันนี้ต้นสองของไอซ์
ชื่อบุญรอด
บุญรอด โอเค อันนี้ของบุญรอด โอเค สวัสดีครับน้องไอซ์ สวัสดีครับ กิจกรรมต่อไปของสวนเราเนาะ ทำอะไรลูก
หว่านปุ๋ยขี้งัว
ขี้งัวนี่หนูไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากในนานี่แหละครับ
<laughs> เอามาจากของเพื่อนบ้านนี่แหละลูก หนูใส่เยอะขนาดไหน
แล้วแต่ความพอใจ แต่ก็ประมาณ
ประมาณ
4-5 กรัม
เอาใส่เยอะๆ กว่านั้นหน่อย ถุงหนึ่งมีห้าแถว ใส่สองถุง เอาให้มันพอ ใส่เยอะๆ ใส่บริเวณอะไรลูก
รอบๆ
ข้างๆ รอบๆ ต้นเนาะ อันนั้นพอแล้วเหรอ
พอแล้วครับ
อันนี้บุญรอดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ บุญรอด
บุญรอด รอดป่ะเนี่ย
ต้องรอด
ต่อไป ต้นที่สาม โรยเยอะๆ ไปใส่ต้นแรกอีกหน่อยสิลูก มันไม่พออ่ะ อันนี้ก็อีกสามต้นทางนี้ เออ ให้บุญรอดหน่อย
บุญรอดพอแล้ว
เดี๋ยวตายไง
เออ เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวตุย โอ้โห อิ่มหนำสำราญ
ตรงนี้ก่อนนะ
อ่ะ ใส่เลย ตัวนั้นก็เล็กเกิน อันนี้ ใส่แล้วเราต้องทำยังไงต่อเนี่ยลูก
รดน้ำ
รดน้ำนะ เรารดทันไหมวันนี้
ใช่ ไม่น่าทันเดี๋ยวพรุ่งนี้มารด
ไม่น่าทันพรุ่งนี้ค่อยมาลดเนาะ พรุ่งนี้มาไถนาด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะสอนวิธีการขับรถไถ
พรุ่งนี้สอนใครลูก
สอนท่านผู้ชมครับเผื่อท่านผู้ชมคนไหน
<laughs>
ยัง
สไตล์หนูใช่ไหม
ใช่สไตล์ไอเอง
สไตล์ไอ้ บุกอย่างเดียวบ่ ฮะ
ใช่ ใส่มันอย่างเดียว
ไอ้มันอย่างเดียวเลยบ่ลูก จวดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องใส่ต้นมะนาวนะ
โอเค
แต่ต้นกล้วยก็พอเดี๋ยวลูกมันจะร่วง ชุ่มฉ่ำเลยเนาะสวน ได้ฝนมาหนึ่ง ฝนแรกของปีลูก ตกแรงมาก โอ้กิจกรรมวันนี้ น้องไอซ์กับพ่อยุทธ
โอ้
ใส่ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยนี้ซื้อมาตั้งแต่ ปีที่แล้ว
น่าจะหมักเครื่อง
ฮะ
น่าจะหมักได้เสร็จแล้ว
ใส่ถุงเหมือนหมักเลยเนาะ เราไม่ต้องคิดมากเราหมักแล้ว สู้ๆสองพ่อลูก นี่คือรายได้ของแม่หมอน3 ถุงสิลูก เกินแล้วนะ แม่หมอนบอกว่าโอ๊ยปีนี้ไม่มีอะไรขายเลยไม่มีกล้วยขายเลย ลูกชายกับหลานชายก็เลยต้องมาปลูกกล้วยให้ ต่อไป ใส่เยอะๆกินอาหารอิ่ม ถ้าเขากินอาหารอิ่มเขาก็เจริญเติบโต ออกหมากออกผลให้เรา
ดู นานไม่นานแค่ไหน
<laughs> หมักไงใช้วิธีการหมัก สไตล์สวนไร่นาป่าตาเสริฐ <laughs> หนุนพ่อยุทธ โอ้โหโอ้โห เห็นไหมเราลดน้ำมันให้ปุ๋ยมัน มันก็ออกลูกให้เรา ต่อไปก็จะออกเครือแล้วเนี่ย เราก็มีกล้วยขาย ฤดูที่เขาไม่มีขาย เยี่ยม มะนาวก็อุ้ยลูกเต็มเลยไอ้ อู้ ต้นนี้ไม่เป็นพันลูกเลยเหรอเนี่ยลูก กำลังออก
เสร็จแล้ว
อ้าวทางนู้นน่ะ
อ๋อยังไม่เสร็จลืม
ทางนู้นอีกลูกไป เก็บถุงด้วยสิครับพ่อหนุ่ม มันใช้ไม่ได้อีกแล้วนะถุง
เอ้า เสร็จแล้วเหรออันนี้
หมดยังลูก
นี่
ฮะ บ่าวยุทธเป็นไง
นี่เป็นก้อนเลย ของแท้
<laughs> ของแท้ เข้ามาเมื่อวาน
จริงหรือเปล่า โอ้ โห ขี้ควายจริงด้วย
เอาให้เต็มที่วันนี้ <laughs> อ้าวออกไม่ได้แล้วลูก อ๋อเบิ้งฝีมือดู นักศึกษา ปี2ย่างปี3
ย่างจนเกรียมเลยเหรอ
ย่างจนเกรียมจนไหม้แล้วเนี่ย ไปใส่แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย มาเรียนรู้วิชาอีกหนึ่งวิชาเนาะไอ้เนาะ30 ไร่ทำไป สองคนพี่น้อง <laughs> ทำไว้ไปสอนน้อง นั่นแหละลูก อันนี้มีชื่อไหมต้นเนี้ย
ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าไม่ได้ปลูก
เอาเหรอ
มันเป็นวิชาชีพติดตัวเขานะ
ใช่ เอาไปสอนน้องเหมือนที่พ่อกับแม่สอนเอาใส่น้องด้วยลูก ทำให้มันดีๆ เอาถุงไปด้วยครับ อันนี้ใส่แล้วเหรอเนี่ย
ยัง พ่อใส่น้อยจัง
เออ
เอาน้ำแข็งไปใส่ตรงนั้นด้วยนะ
โอ้มีตั้งเยอะเนาะ วันนี้เล่นขี้ วันนี้ไอซ์เล่นคลี่ มันไงเนี่ยไอซ์
ถุงมัน
ถุงนี้ด้วยนะนี่ข้างหลังหนูนี่ ใส่เลย นั่นละ สุดยอด ครับ เอาเลยลูก ครับ
นู่นเดี๋ยวโอ๊ตมันมีอีกเด้นู่นน่ะ2 ถุง
เดี๋ยวค่อยเดินไปเอาลูก เรื่องเผาขอให้บอกโอ๊ตอะ ชอบ
ไม่กินโอ๊ต
นี่พี่ไอ้
ครับ